สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับมาด้าสองดีเซลนะฮะ คันนี้ทำ downpipe มาแล้วกับจูนมาแล้วที่อื่นนะฮะ แล้วก็มาให้เรา custom ก็คือใส่ sport cat เข้าไปนะฮะ จะได้ดักเรื่องกลิ่นหน่อยเขาบอกเขาเหม็นกลิ่นควันนะครับ แล้วก็เดินสแตนเลสใหม่นะครับ แล้วก็จุดจัดชุดท่อสูตรของอาร์ทท่อซิ่งไปนะครับ เป็นยูโรอาร์เอ็กซ์ชุดท้ายนะครับ เสียงก็ออกมาโหดๆดีนะฮะ แล้วก็อัตราเร่งเพิ่มขึ้นเพราะว่าระบบท่อเสียใหม่โฟของเก่านะครับ แล้วก็จบไปเลยก็เรียกว่าเสียงพอใจอัตราเร่งดีลูกค้า happy ครับ ใครใช้มาด้าสองนะฮะ อยากให้จบปัญหาเรื่องท่อไม่ว่าจะเป็นล้าง cat ปิด DPF เอ่อล้างท่อลมไอดีหรือเซ็ตท่อระบบใหม่เงี้ยตามเสียงที่ต้องการอะทำได้หมดเลยครับ สนใจมาด้าสองอยากทำท่อมาอาร์ทท่อซิ่งนะครับ จบทุกคันแน่นอน ขอบคุณครับ